สวัสดีครับ เที่ยวหลาดใต้เคี่ยม EP 2 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 นะครับเมื่อกี้ เราเดินเข้ามาทีนี้ก็จะเป็นการเดินกลับนะครับ เราจะดูไปทีละโซน เมื่อกี้ก็ พาไป เที่ยว ริมทะเลไปชมคลื่นลม ชมความเป็นธรรมชาติของ บ้านนอกนะครับ อันนี้เมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้ว ก็จะมีคนมาถ่ายรูปอะไรบ้างพอสมควร เดินกลับครับ เดินกลับ เดี๋ยวเราจะส่วนมากที่นี่ก็จะเป็น อาหารนะครับ อาหารพื้นเมือง ก็ วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ อย่าหวังอะไรกับแสงสีมากมาย บ้านนอก ไม่ใช่ไม่ดีนะ ความเป็นบ้านนอกมันก็ดีอ่ะ อันนี้เดินเลียบริมคลองมานะครับ ก็จะเดินเลียบริมคลอง ตะกี้ไม่ได้เลียบริมคลอง ก็จะมีคนถ่ายรูปเซลฟี่อะไรบ้าง ก็
ความเศร้า แห้งโรยราไม่เคยเอา
ตรงนี้ก็จะมีบันไดลงไปได้นะครับ หน้าลมก็จะประมาณนี้ครับ จะมีเรือเข้ามาจอดหลบลมอยู่เยอะมาก หลบคลื่นหลบลม ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือสนับสนุนโดยกศน.ละแมนะครับ ห้องสมุด ตัวห้องสมุดคือตรงนี้นะครับ ก็สำหรับ สายกินนะครับ แนะนำเลย บริเวณนี้จะมีซุ้มให้นั่งรับประทานได้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีซุ้มให้รับประทานเยอะ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้ก็ จะเป็นมุมถ่ายรูปของกศน.นะครับ ขยะที่นี่ก็มักจะ เป็นขยะย่อยสลายได้นะครับ หรือว่าเป็นขยะรีไซเคิลได้ มีการแบ่งแยกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำมะพร้าวอ่อน นมปั่นนมสด ถ้าจำไม่ผิดร้านนี้ก็จะเป็นญาติกัน ตรงนี้ก็เริ่มเป็นโซนของกินนะครับ เสียงดัง ฟังเพลงไปก่อนนะครับ ก็ถือว่ายังมีคนเยอะพอสมควรเลยนะครับ วันนี้ถึงจะ ชุดละ99 บาทเท่านั้นนะครับหอยเจาะ ยั่วน้ำลายกันไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซีฟู้ดนะครับ ซีฟู้ดครับ ตรงนี้ขนมจีน ขนมจีน แล้วเลยหัวมุมตรงนี้ไปก็ จะเป็น